สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผม อ้าวสำหรับ Top สิบเอ็ด วันนี้นะครับ ก็กลับมาพบกับแฟนคลับอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ในช่วงของเอ่อช่วงเช้านี้นะครับ ก็จะมาแนะนำ ในเรื่องของการสร้าง สิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับ ที่มันจะอยู่ในเกมนะครับ ถามว่าสิ่งก่อสร้างพวกนี้มันจะมีผลอะไรไหมนะครับ ก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ อาจจะยังไม่ทราบว่า สิ่งก่อสร้างพวกนี้มันมีความสำคัญอยู่นะครับ อย่างเช่นในเรื่องของสนามนะครับ สนามกีฬานะครับ มันก็แน่นอนว่ามันจะมีผลในเรื่องของรายได้นะครับ รายได้ของ อ่าเพื่อนนะครับ เวลาที่จะไปซื้อนักเตะอะไรประมาณนี้เข้ามาเสริมทีมมันต้องอาศัยรายได้ใช่ไหมครับ อาศัยเงินไปซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นสนามเนี่ยมันเป็นที่มาของรายได้นะครับ ดูสนามของแอดมินก่อน นี่นะครับ อันนี้มันจะมีส่วนของสนามนะครับ เพื่อนๆดูส่วนของสนามนะครับ ตอนนี้แอดมินถึง แอล สิบห้า แล้วนะ อ่าบางคนอาจจะยังไม่ถึง บางคนอาจจะถึงแล้วนะครับ ก็จะมีผลในนัด ทีมเหย้านะครับ นัดทีมเหย้านะครับ ซึ่ง อืม เวลาผู้ชมเข้ามาชมนะมันจะมีรายได้อยู่นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆสร้างสนามแล้วอย่าลืมนะครับ สร้างที่นั่งด้วยนะครับ ให้อัปเกรดสูงสุดเป็น เต็มที่ไปเลยนะครับสำหรับในช่วงเวลานั้นนะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การสร้างสนามมันก็ต้องมีสนามหญ้านะครับ ซึ่ง อ่าก็ต้องควบคู่กันไปด้วยนะครับ มีไฟนะ มีป้ายคะแนนนะนี่ก็ต้องควบคู่กันไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของสนามนะครับ ทีนี้ในเรื่องของศูนย์ฝึกซ้อมนะครับ มันก็จะมี กล่องนะครับ มันมีกล่องให้นะครับสำหรับศูนย์ฝึกซ้อม ถ้าเราสร้าง สร้างอัปเกรดให้มันสูงสุดไว้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อน เพื่อนๆจะมองอาจจะยังมองไม่เห็นภาพนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ มันจะอยู่ตรง ตรงตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ มันจะมีอยู่นะ นี่ครับ ตรงผู้ช่วยนะครับ นี่ครับ ด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ มีศูนย์ฝึกซ้อมเห็นไหมครับ เพื่อนๆจะได้กล่องสีเขียวนะครับ เมื่อเมื่อครบนะครับ นี่เห็นไหมได้เจ็ดกล่องนะครับ ศูนย์การแพทย์นะฮะเห็นไหมฮะ ศูนย์การแพทย์ก็ได้นี่เห็นไหมฮะ เหมือนกันนะครับ ได้กล่องเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของการสร้างศูนย์การแพทย์แล้วก็ศูนย์ฝึกซ้อมนะครับ แล้วในศูนย์ฝึกซ้อมก็สามารถที่จะ ฝึกเนี่ยครับฝึกสถาบันฝึกเยาวชนได้นะครับ เต็มที่ก็คือสี่คนนะครับนี่ได้ได้ฝึกได้สี่คน ประมาณนี้นะครับ อะไรอีกอะที่เกี่ยวกับสนามเนาะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับมันมีเรื่องของลานจอดรถนะครับตรงนี้ก็ต้องอัปเกรดนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดสนามใหญ่นะครับลานจอดรถมันเล็กนะครับมันก็ไม่ควบคู่กันนะครับศูนย์การแพทย์อยู่ตรงนี้ครับนี่ จะได้กล่องสีแดงนะครับต้องฝึก นะครับ ศูนย์ฝึกเยาวชนอยู่ตรงนี้ครับนี่สถาบันฝึกเยาวชน
หนูหิวอ่ะ
นะครับ โอเคแล้วก็มี
จะกินอย่างนี้อ่ะ
ในเรื่องของอเนกประสงค์นะครับเป็นห้างสรรพสินค้าหรือว่าเป็นศูนย์การค้านะครับ
หิว สั่งให้หนูหน่อยหนูหิวอยากกิน
เอาไว้ขายของที่ระลึกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันจะ เกิดรายได้ยังไงนะครับ อ่าอย่างเช่นนัดนี้ที่เราแข่งในบ้านนะครับแข่งในบ้าน
อ่ะอาสาเอามาคืออะไร
มันก็จะมีนี่ครับเรื่องรายได้ของการ
ไม่รู้
นี่เห็นไหมฮะ ฝั่งฝั่งขวามือนะครับ
แต่ว่าหนูอยากกินไก่ทอดหาดใหญ่แต่ว่าหนูไม่ได้อยากกินอย่างนี้เฉย
สั่งไหม สั่งเอา
เดี๋ยวไปที่สำนักงานแม่ค่อยสั่งเดี๋ยวมันจะรอนาน
อืม โอเคนะครับในเรื่องของรางวัลเล็ก ก็จะฝั่งขวามือจะมีรายได้การแข่งขันนะครับเห็นไหมสี่ล้านนะครับ สินค้าที่ขายได้หกล้านนะครับโบนัสจากการ โบนัสในการชนะของผู้เล่นตรงนี้คือเป็นค่าใช้จ่ายนะครับลบสองล้านนะครับ
ข้าวด้วยไหม
รายได้จากตั๋วเห็นไหมครับ
ไม่ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดล้านนะครับ
ต้องใส่ข้าวด้วยนะ
ไม่ไม่อยากกิน
อ่าเห็นไหมครับนี่เรื่องของเงินนะครับ โบนัสในการแข่งขันเนี่ยแอดมินจะไปตั้งให้กับนักเตะไว้ตั้งแต่ นานมาแล้วนะนี่ครับเดี๋ยวเปิดให้ดู เพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นอ่ามันไม่ได้อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรง การเงินนะครับ โบนัสในการแข่งขันนะครับคือแอดมินตั้งไว้เพื่อ ให้เนี่ยครับเพื่ออัดฉีดนะครับกระตุ้นให้รางวัลลูกทีม เพื่อชัยชนะนะครับตรงนี้เราสามารถตั้งเพิ่มได้นะครับตั้งเพิ่มได้ โดยเพื่อนๆอาจจะไปดูตรง
กินกุ้งดอง กุ้งดองยังไม่เปิด
รายได้ว่ามันมีความ balance กันมากแค่ไหนนะครับ แล้วก็ตั้งเพิ่มได้นะครับ นี่ ให้เป็นตั้งไว้ที่ สองล้านนะครับนี่อันนี้นะเดี๋ยวเพิ่มให้หน่อยนะครับ เพราะว่า ปีนี้รายได้เยอะนะครับยี่สิบเอ็ดล้าน จากการแข่งนะครับรวมแล้วก็ประมาณเกือบยี่สิบล้านนะครับ เดี๋ยวไปดูตรง ตารางการแข่งขันก็ได้ครับ ในนัดลีกเรา นัดลีกนัดนี้นะครับ เราได้รายได้เท่าไหร่ นี่ครับรายได้จากตั๋วยี่สิบเอ็ดล้านจากการขายสินค้าหกล้าน รายได้จากการแข่งขันสี่ล้านรวมแล้วก็เกือบ สามสิบล้านครับแต่เราจ่ายโบนัสให้นักเตะแค่สองล้านครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราอาจจะเพิ่มได้ครับ เราก็ไปเพิ่มให้นักเตะได้ครับ มันอาจจะมีผลทำให้นักเตะนะครับ มันจะมีผลทำให้นักเตะมีความ เขาเรียกว่าอะไร กระตือรือร้นมากขึ้น อะไรประมาณนี้ครับ นี่ให้ไปเลย นะเพิ่มให้แบบนี้นะครับ ทุกช่องเลย แบบนี้นะครับ แล้วถ้าสมมุติว่า ในการแข่งขันนะครับ มัน ผู้ชมเข้ามาเต็มนะสมมตินัก ในการแข่งขันนัดล่าสุด แต่ผมไปดูก่อนนัด ผู้ชมเข้ามาเต็มความจุ แบบนี้นะครับ นี่คือเต็มความจุนะครับ ทางซ้ายมือ ทางซ้ายมือบนสุดเห็นไหมครับ ผู้ชม สองร้อยหกสิบ เค นะครับ จริงๆสนามเราบรรจุได้ สองร้อยหกสิบ เค ใช่ไหมฮะ
ออกมากันเต็มเลย
ผู้ชมเข้ามาเต็ม เพราะฉะนั้นเราก็สามารถไปเพิ่ม ในเรื่องของ ค่าตั๋ว เพิ่มขึ้นได้นะครับ มันจะทำให้ รายได้เราเพิ่มขึ้น แล้วก็มันจะมีเงินไปให้นักเตะ อัดฉีดนักเตะเพิ่มขึ้นด้วย นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเพิ่มกัน แบบนี้นะฮะ กดเพิ่มขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นค่าตั๋วเป็น แปดสิบห้า นะครับ แต่ผมไม่ทราบว่ามันเป็นหน่วยอะไรนะครับ แปดสิบห้า ล้านแล้วกัน แปดสิบห้า ล้านบาทแล้วกันนะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะ ผู้จัดการ ผู้จัดการทีมได้รางวัลอะไร เดี๋ยวไปดูกัน ผู้จัดการทีมได้รางวัลอะไร ได้รางวัล อ๋อ ทีมไฟลุก อ่ะ
อะไรแม่
มีด้วยเหรอ
ไปออกกำลังกายไง
ทีมชุดแรกของคุณทั้งทีมมีขวัญกำลังใจ
ออกยังไงคะแม่
ในสถานะไฟแรงอ๋อ
ยังไงนะ
เอาสุดยอดอะ สุดยอด สุดยอด คงเป็นนัดที่แล้วเนาะ ที่ แอดมินนำเสนอไปอะนะ โอ้โห สุดยอดเลย ทีมไฟลุกอะ โอ้โห เท่อะ โคตรเท่ โคตรเท่
ทำไม่ได้อ่ะ
ยังเหลืออีกนะ แปด นะครับ ยังเหลือความสำเร็จอีกแปดอย่างที่ยังไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องดูกันต่อไปยาวๆแล้วกัน <laughs> ได้สามแชมป์นี่ ยังไม่เคยได้เลยครับ ลีก คัพ แล้วก็แชมเปี้ยนลีก อันนี้ยังไม่เคยได้ ยังว่างอยู่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงสนามกันต่อนะครับ สนาม โอเค มีอะไรอีกไหมนะครับ ไม่มีละ อ่ะ ครบแล้วนะครับ ในประเด็นของสนามนะครับ ก็คือสิ่งก่อสร้างก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ ที่เพื่อนๆนะครับ ต้องสร้างให้มัน อัพ อัพให้มันสูงสูงไว้นะครับ เพราะว่าบางทีผมเห็น ทีม ทีมของเพื่อนบางคนนะครับ ยังไม่อัพตรงนี้ แล้ว ถามว่ามันมีผลกับเกมโดยรวมไหม มันมี ผมว่ามันมีผลนะ มันมีผลกับเกมโดยรวมนะครับ
จะเปื้อนลิปสติก พูดต่อสิ
อ้าว โอเคครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆไปดูทีมเพื่อนของผมนะครับ สักคนหนึ่งนะครับ นี่ทีมเห็นไหมครับ คนนี้นะ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ นี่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  คนนี้ได้แชมป์ลีกมาแปดสมัย โห สุดยอดนะครับ เห็นไหมครับ ไปดูผู้ชมเฉลี่ยเห็นไหมฮะ หนึ่งแสนกว่าเองนะครับ เอก หนึ่งแสนกว่า ถ้าผู้ชมเฉลี่ยหนึ่งแสนกว่า มันก็ต้องเป็นในเรื่องของ ในเรื่อง <laughs> ในเรื่องของรายได้มันก็ต้องน้อยลงใช่ไหมครับ ดูของแอดมิน อันนี้หนึ่งแสนหนึ่งหนึ่งสาม เค นะครับ หนึ่งหนึ่งสาม เค หนึ่งแสนกว่าก็ประมาณ หนึ่งแสนก็คือหนึ่งร้อย เค นะครับ หนึ่งหนึ่งสาม เค ก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันนะครับ คนนะครับที่เข้ามาชมนะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่ มันก็จะมีผลเหมือนกันนะครับ นี่นี่มีผลเหมือนกัน อ้าว นัดสุดนัดนี่แพ้ซะด้วย <laughs> โอเคครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ นี่แค่เข้ามาดูเฉยๆนะ ไม่มีอะไร ดูอีกสักคนนะ ดูอีกสักคน คนนี้แล้วกันนะครับ เป็นชาวอินโดนีเซียนะครับ เห็นไหมครับ ผู้ชมเฉลี่ย เก้าหมื่น เองนะครับ อันนี้มันมีผลอะไรไหม ผมว่ามันมีผลอยู่นะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ ลูกสาว ลูกสาวมาแจมด้วย โอเค มันมีผลอยู่นะครับ ในเรื่องของ เอ่อ สนามนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆ ให้ ให้ความสำคัญกับตรงนี้ด้วยนะครับ ที่สำคัญผมว่ามันเวลาเราซื้อนักเตะ เวลาเราใช้จ่ายเงินไปซื้อนักเตะ มันจำเป็นต้องใช้เงินใช่ไหม ใช้เงินคือตัวนี้นี่ เนี่ย ตัว เอ่อ เขาเรียก เนี่ย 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 กล่องสีเขียวๆบนสุดฝั่งขวามือนะครับ นี่ มันจะต้องใช้เงินนะครับ ตอนนี้แอดมินมี มีเท่าไหร่ สี่จุดสี่เจ็ด B B คือเท่าไหร่อะ มากกว่า M อะ มากกว่าหนึ่งล้านอะ บิลเลียนเนี่ย สิบล้านใช่ไหม สี่สิบ สี่สิบล้าน ประมาณนั้นนะฮะ ใช่ไหม ไม่เข้าใจ อา อาจจะพูดผิดก็ได้นะ B คือ billion อะ B เป็นกี่ล้านเนี่ยมี
อืม
M คือ million น่ะ
ไม่รู้อ่ะ
B อ่าจำไม่ได้ <laughs> ใครใครรู้บอกหน่อยนะกันนะ แต่ก็เยอะกว่าล้านนะฮะ น่าจะเป็นสี่สิบ สี่ร้อยไม่รู้ ไม่รู้นะ น่าจะเป็นสี่ร้อยล้านหรือเปล่าพันหรือเปล่า billionaire
ไม่
billionaire
โอ้ย
สงสัยจังเลยอะ
เป็น
อะไรยังงองแงสิ เดี๋ยวนะสงสัยครับ แอดมินเป็นคนขี้สงสัยนะครับ B คือเจ็ด B ก็คือเยอะ อ่ะ โอเค นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ก็คือมาแนะนำให้เพื่อนๆสร้างสิ่งก่อสร้างแค่นั้นเองนะครับ คือบางครั้งเราให้ความสนใจกับการแข่งขัน อย่างเดียวไม่ได้นะครับ การเล่นเกมนี้คือ มันต้องให้ความสำคัญควบคู่กันไปหมดนะครับ
อืม
โอเค ครับ ก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่ ติดตามนะครับ เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาช่วยตอบนะ เข้ามาช่วยตอบ แล้วขอบคุณเพื่อนคนหนึ่งมากนะครับที่ อ่า มันมี มันมี เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับ เขาอยากเล่นหลาย หลายๆทีมนะ ก็เลยแนะนำบอกว่าให้ ให้ ติดต่อคนนี้นะครับ เอฟ ซี อีกคนหนึ่งนะครับ เขาก็เลยคุยกันนะฮะ เขาก็เลยแอดไปคุยกันนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่มาช่วยนะครับ คุณรัฐหรือเปล่า คุณ คุณรัฐนะครับ จริงๆผมอ่านแรดนะ ขออภัยที่อ่านชื่อผิดนะครับ คุณรัฐนะครับ
โอ้ย
ก็เลยเป็นอะไรที่แบบ เอ่อ มีความสุขมากครับที่เห็นเพื่อนๆ
แพ้เหรอ กี่โมงแล้ว
เห็นเพื่อนๆคุยกันนะครับ มีความสุขมากเลยนะครับ
อืม
จริงๆ แอดมินอยากให้เวทีนี้เป็นเวทีที่ แลกเปลี่ยนนะครับ แลกเปลี่ยน ความคิดเห็นต่างๆนะครับ
ป้า
ให้กับเพื่อนๆนะครับ
เขาเห็นน้องกระจกหรือเปล่าป้าเห็นหน้าป้าไหม
โอเค
มีเห็นไม่เห็นหน้าป้าใช่ไหม
อ่า โอเคครับ ก็วันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ